คุณหมอคะทำไมเราถึงเป็นตากุ้งยิง คุณหมอ
อืม
ตากุ้งยิงคืออะไรก่อน
คำถามนี้ แต่กุ้งยิงก็คือ
การอักเสบ
การที่มีการอักเสบของเปลือกตา
อืม
อ่าข้างในเปลือกตาส่วนใหญ่จะเกิดจากแบบพวกต่อมขนต่อมไขมันก็ได้
ครับ ตรงไหนครับเปลือกตาคือข้างนอกข้างใน
อืม
เป็นได้ทั้งข้างนอกและข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเป็นกันหรือเปล่าเนาะตากุ้งยิง
เมื่อกี้ เคยเป็นเคยเป็น
อืม
เคย
เออ
เคยเป็นแค่ครั้งเดียว
เคยเป็นตอนที่ไปเจาะรูแล้วแอบดูคนในห้องน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่
ไม่ใช่สิอันนั้นขยี้ตาของเราโดนขยี้เพราะว่าขยี้ตาสมัยก่อนเราติดขยี้ตาบ่อยมาก
ที่ตอนเด็กๆเขาพูดอะ
พอไปแอบดูแล้วมันไม่ชัดไงเลยขยี้
ไม่ใช่เราเป็นภูมิแพ้ <laughs> เราเป็นภูมิแพ้แล้วแบบมันจะมีอาการที่แบบแพ้ฝุ่นแพ้อะไรพวกเนี้ยมันจะมีน้ำมูกไหลคันตาใช่ไหมแล้วแบบด้วย
อืม แพ้แพ้พวกสังกะสีแพ้พวกปูนที่ที่เราเจาะรูอะ
นี่ก็แบบพยายามจะเล่นมุกต่อไปเรื่อยๆทั้งที่ทุกคนก็อิกนอไปแล้วอ่ะ
อ่ะโอเคกลับมา
คือ
อ่ะกลับมาครับ
ก็คือตากุ้งยิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เจอบ่อยเนาะที่ปัญหาของตาที่เจอบ่อยละกันพูดง่ายๆ
บ่อยมากไหมคือก็ไม่ไม่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
เราเป็นครั้งเดียวในชีวิต
ไม่
อ่า
ตอนปีสองพันสิบ
แต่หมายถึงว่าทุกคนจะต้องเคยมีประสบการณ์แบบนี้
ไม่เคยว่ะไม่เคยเป็น
เดี๋ยวหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะคือ
เดี๋ยวนะไม่เคยเป็นเหรอ
มันมันคือตาบวมๆแล้วก็มีหนองๆปะ
ใช
ใช่เป็น่เหมือนเป็นสิวที่เปลือกตา
เหมือนเหมือนเป็นสิวใช่ไหม อ่า
อ๋อ
ของเราอ่ะวันแรกตื่นขึ้นมาจะรู้สึกว่าเวลากระพริบอ่ะมันจะ
มันจะรู้สึกมันเคืองเคืองตานิดนึง
มันจะเคืองๆแล้วก็มันจะร้าวเข้าไปในกระบอกตา
หืม
โห
ทุกครั้งที่แบบพยายามกระพริบตา
ร้าวเลยเหรอ
เออมันมันปวดเข้าไป
โอ้
ทุกครั้ง
ข้างใน
แสดงว่ามันมันกดเข้าไปอะนะ
ที่มีการขยับใช่ไหมที่มี
ใช่
ก็เป็นข้างใน
การขยับ
เออ
อืม
ก็ไปก็เลยไปตอนก็รอจนถึงเย็นนะตั้งแต่ตื่นมารอจนถึงเย็นก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยากินและยาป้ายมาแต่ก็
อืม
อืม
บอกว่าให้ เอาแก้วแก้วกาแฟแก้วมักอะ
มากระแทกตา
ไม่ใช่โว้ย เอาไปใส่เอาไปใส่ไมโครเวฟแล้วก็เอาผ้าขนหนูสะอาดมาห่อแล้วก็ประคบคือให้ประคบร้อน
อ๋อ ให้ประคบ
มันจะช่วย
อ๋อ
ร้อน
ได้อะไรอย่างเงี้ย
ลดการอักเสบ
โอ้มุกนี้เอ้ยมุกนี้ใช้ได้เลยเนี่ย
แล้วปรากฏ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกคนไข้บ้าง
อืม
แล้วปรากฏ
แต่แก้วมักมันจะดีเหรอมันกลัว
เขาบอกว่าเอาผ้าขนหนูสะอาดมาห่ออีกทีแล้วค่อยประคบ
อืม
ไม่คือคือปกติเนี่ยเราก็บอกว่าเนี่ยกลับบ้านไปประคบอุ่นแต่เราไม่ได้บอกวิธีว่าทำยังไงเรียกว่าประคบอุ่น
อ๋อ
อืม
เอาเราเอาผ้าชุบน้ำอุ่นได้ไหม
ก็ได้
ก็พอไหวอยู่อืม
มันก็เปียกไง
ก็พอไหวแต่มันก็เปียกอืมถึงถึงจะมีบิดหมาดๆก็ตามแต่ว่าคือพอพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งผ้าผ้าที่มันเปียกอ่ะมันจะเย็นเร็วมากไง
อื
อ่า
อืม
ม
แล้วเราใช้แก้วสแตนเลสได้ไหมอ่ะ
คือ
มันแก้วสแตนเลสเข้าไมโครเวฟไม่ได้
มันมันเข้าไมโครเวฟไม่ได้
อ่ะแต่แต่แบบเทจากการน้ำร้อนได้ไงแต่ประเด็นคือมันก็แก้วสแตนเลสก็มีความสามารถในการสูญเสียความร้อนได้เร็วอยู่ดี
อืม
โอ้
อืม
อืม
จริงจังว่ะอ่ะ
อืมนั่นแหละก็ทำปรากฏว่าตื่นมาวันรุ่งขึ้นตาปิดเลย
อ้าว
<laughs> มันอักเสบเพิ่ม
มันก็ตอนแรกไม่รู้แต่รู้ว่าแบบลืมตาไม่ได้จน เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ดูกระจกแล้วก็เห็นว่าแบบมันบวมตุยอ่ะ จนแบบตามันเปิดไม่ได้
อืม
อืม
แต่ว่าก็ยังมานะไปเรียนต่อก่อน แล้วก็
เอาอะไรปิดไว้ป่ะเดี๋ยวไปทั้งมุมเลย
ก็ก็ใส่แว่นใส่แว่นธรรมดาอะไรเงี้ย ก็เห็นว่าตามันแบบ
แล้วทุกคนก็เห็นหมดเลยว่าอ้าเป็น
มัน
แซวว่าแซวว่า
ตากุ้งยิง
มีมีแซว
อะไรแอบดูใคร
เออแต่ตอนนั้น ไม่แต่ตอนนั้นเราใส่แว่นกรอบใหญ่ไงมันก็มองไม่ค่อยเห็น
อืม
อ๋อ
เออ แล้วก็รอจนถึงเย็นอีกวันหยอดรอจนถึงเย็นวันนั้น แล้วก็ไปหาหมออีกรอบ
คนเดิม
ไม่ไม่ได้เจอคนเดิม แต่ก็คือไปโรงพยาบาลเดิม
อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเมื่อวานมาแล้วมันแต่ว่าวันนี้แย่ลง
อืม
อืม
ก็เลยไปเจอหมอ หมอก็เอาเอาปากกา ด้ามปากกามากดที่เปลือกตาแบบขอตรวจหน่อยนะ เพื่อที่จะเลิกเปลือกตาขึ้น
อ่า
อืม
อืม
แล้วก็แบบกรีดเถอะ
ให้กรีด
ใช่เขาบอกว่า
กรีดร้องเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่โว้ย <laughs> เขาบอกว่าให้ก้รีดถ้าเกิดไม่กรีดเนี่ยมันจะหนึ่งคือจะหายช้า
มีดกรีด เอ ย
อืม
สองคือมันอาจจะกลับมาเป็นอีก
อ่า
ก็เลย เชิญครับไปเชิญเชิญไปนอนที่เตียงครับ
มีหน้าเลยเป็นแค่หนเดียวเพราะว่ากรีดไปแล้ว
อืม
ได้ตาสองชั้นมา
เราแสดงว่า
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ที่แล้วจริงๆเนี่ยตากุ้งยิงมันมีสาเหตุไหมครับว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร
อันดับที่หนึ่งเลยก็คือว่าต้องต้องดูว่าทุกคนเวลาพูดถึงกากุ้งยิงก็จะบอกว่าไปแอบดูใครมา
อืม
นี่จริงป่ะครับ
คือถ้าสมมติว่าไอ้ที่ที่ไปดูเนี่ยมันสกปรกมากมันก็อาจจะเกิดได้
สกปรกใช่ไหม
เพราะไปแอบไงมันเลยสกปรก
เออว่าไปแอบมันก็เลยสกปรก
อืม
ถ้าปีนดูหรือเปิดประตูดูก็ไม่มีปัญหา
<laughs> แต่ว่า ถ้าถ้าดูตรงๆนี้ไม่เป็นไร
อ่าอ่า
อืม
แต่ว่าตาอาจจะบวมได้ด้วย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 
โดน
นี่ไง
ด้วยการที่ว่า
ชก
เห็นไหม
โดนชกหรือว่าโดนอะไรขว้างใส่ตา
ลุงปั้นเลยไม่เคยเป็น
ประสบการณ์ตรง
เออ แสดงว่า
พยายามจะเล่นเหลือ
อ่ะแล้วไง
แสดง
เกิน
ต่อ
ว่าจริงๆแล้วคือคีย์ก็คือว่า มันคือมีการติดเชื้อเพราะความสกปรกอะไรประมาณนี้
คือเป็นการติดเชื้อจากภายนอก
ส่วนหนึ่งใช่ก็เป็นการติดเชื้อจากภายนอก
อ่า
อ่าส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้ไอไอตากุ้งยิงจะมีได้ทั้งทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในคือด้านนอกเนี่ยมันก็จะเกิดตรงบริเวณแถวแถวต่อมขนตาหรือจะเป็นต่อม เอ่อต่อมตรงโคนตรงโคนขนตาเหมือนเหมือนแบบต่อมขนน่ะอ่าแล้ว
อืม
อืม
ก็อีกอีกส่วนหนึ่งก็มันก็จะเป็นเป็นเป็นที่ด้านในได้ด้วยคือใต้ใต้เยื่อบุตาของเปลือกตา
หมายความว่าพลิกตามาปั๊บ
ถูกต้องทำตาผี
นั่งบีนะ
เป็นเม็ด
อ่ะทำตาผีอ่ะอืม
อ่าทำตาผี
เขา
อืม
เออของเราเป็นข้างในตรงนั้นแหละ
เรียกว่าแลบลิ้นปลิ้นตา
ไป
อ่ะ
นี่พยายามจะเล่นมุกอะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่า ข้างในกับข้างนอกเนี่ยสาเหตุมันเหมือนกันหรือต่างกันจริงๆแล้ว
ก็อ่าถ้าถ้าจากข้างนอกส่วนใหญ่ก็อาจจะมาจากพวกพวกติดเชื้อจากภายนอกมากกว่าคือคือคือสกปรกใช่
ขยี้
จริงๆมันก็คือติดเชื้อทั้งคู่
ขยี้ อืมอืม
อืม
อืมแต่ว่ามันเป็นคนละ คนละจุดกัน
คือถ้าขยี้แรงแล้วแบบว่าหนังตาพลิกก็อาจจะไปติดข้างในแทน
ใช่
อ่า
ก็ได้
แต่ของเราเป็นเพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์นาน
ก็ขึ้นอยู่กับติด
อ่าอันนี้คือติด
อ่าติดเชื้อ
อืม
เชื้ออีกแบบหนึ่ง
จริง อืม
อืมแต่ว่าเชื้อที่เจอบ่อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อที่อาศัยอยู่ตามตามผิวหนังของเราเองเนี่ยแหละ
อืม
ใช้ฉวยโอกาสเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปไหน ก็เป็นเชื้อก่อโรคเป็นเชื้อก่อโรคไม่ไม่ใช่เชื้อเชื้อฉวยโอกาส
ก่อโรคเลยเนาะ
เป็นเชื้ออ่าก็ Staph aureus
อืม
เป็นเชื้อก่อโรคที่ปกติเราไม่ได้ติดเชื้อมันมันไม่ได้ทำร้ายเรา ถูกไหมฮะ
คือคือถ้าหากว่ามันติดมันมันมันเข้าไปในถ้ามันเข้ามาในตัวเราเนี่ยคือคือ
ถ้ามันเข้ามา อ่า
เกิดโรคแน่นอน
คือคือเกิดโรคแน่นอน
แต่ว่าปกติมันอยู่ข้างนอก
ใช่ปกติมันอยู่ข้างนอก
อ๋อมันเหมือนแบบพวกไวรัสหรือว่าแบคทีเรีย
เป็นแบคทีเรีย
เป็นแบคทีเรีย
อ่
อ่า
ที่เกาะอยู่ที่ผิว
า
จริงๆก็มีความคล้ายคลึงกับฝีที่อื่น
เออ
อืม
เช่นฝีที่ก้นเป็นต้น
ใช
ฝีฝีที่รูตูด
่
อ่าคนนั้นไม่มาด้วยไม่รู้จะแซวยังไง
ก็ไม่เป็นไรก็
พูดถึงลอยๆไป
ก็โดนเนมไปเรื่อย
เออเออแล้วคือผมสงสัยว่ามันจะเกี่ยวกับภูมิแพ้อะไรด้วยหรือเปล่า
เอ่อถ้าภูมิแพ้จริงๆส่วนใหญ่ไม่เพราะว่าถ้าภูมิแพ้เนี่ยคือมันจะมีการอักเสบของเยื่อบุตาแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือมันจะขึ้นมาเป็นแบบตุ่ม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 ข้างในข้างในเยื่อบุตาข้างในเต็มเลยเหมือนเราเราเรียกว่าเป็นถ้าหากว่าพลิกพลิกเปลือกตาดูแล้วส่องขยายดูดีๆเราจะเรียกว่าเป็น
อ๋อ
cobblestone appearance
แปลว่า
cobblestone ก็คือแบบว่าเป็นเป็นหินปูพื้นอะ
หินกรวด
ๆอ๋อ
หินกรวดปูพื้น
ก็คือเป็นตุ่มละเอียดละเอียดหลายๆตุ่ม
ใช่เป็นตุ่มละเอียด
นึกถึงพื้นศาลเจ้าก็ได้มั้งที่แบบว่าเป็นหินเล็กๆๆๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เอานี่นึกว่าสถาปนิกจะรู้
นึกถึงเหมือน นึกถึงเหมือนเป็น เหมือนเป็นเหมือนเป็นลมพิษอย่างนั้นปะ
อ่า
แต่ว่ามันแบบแต่ว่ามันเป็น
มัน
ใกล้ใกล้เคียงนะ
ย่อยกว่าใกล้เคียง
เล็กๆเออ
อืม
ใกล้เคียงอืม
อ๋อ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือคือเราต้องบอกก่อนว่าการอักเสบเราเคยพูดไปแล้วรอบหนึ่งว่ามันมีการอักเสบที่ติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อ
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เกิดจากภูมิแพ้เนี่ยมันคือการอักเสบแบบที่ไม่ติดเชื้อ
ไม่ติดเชื้ออืม
อืม
ซึ่งจริงๆตรงนี้เอ่อไอไอ อะไรนะเอ่อตากุ้งยิงเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่ามันมันก็มีโอกาสที่จะจะจะเกิดตุ่มหนองขึ้นมาแบบว่าที่มันมันไม่เจอเชื้อก็ได้ ได้ด้วยเหมือนกันอาจจะเกิดด้วยปฏิกิริยาอื่นๆคนที่เป็นโรคเป็นโรคอื่นๆอย่างเช่นแบบพวกภูมิคุ้มกันกินตัวเองหรืออะไรเงี้ยบางทีมันทำให้มีมีอาการอักเสบของของตรงนี้ได้
อืม
เอ่อ
อืม
ตากุ้งยิงเราใช้ศัพท์เฉพาะทางว่าอะไรครับ
คอร์ดิโอลุม
ฮอดิโอลุม
ขออีกทีหนึ่ง
ฮอดิโอลุม
เนี่ย
แปลว่าแยกแยกแยกคำแปลแยกคำแปล
เคี้ยวเคี้ยวอีก
ไม่มีแยกคำอ่ะเป็นคำเลยอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
แบบยูต้องจำไปเลยไม่มีรากศัพท์ใดๆ
อืม
อาจจะมีแต่ว่าไม่ไม่รู้
จบ
เกลียดตรงนี้แหละ
จ่อยๆเลยอ่ะแบบ
เหมือนถ้าได้ยินคำว่าไม่รู้จากบาวินปั๊บแสดงว่าโอเคแล้วถือว่าสมบูรณ์
ไม่ต้องไปถามต่อ
เออ
เออแล้วก็มีคือถ้าสมมติว่าเป็นเป็นกุ้งยิงแบบเริ่มเรื้อรังแล้วคือแบบไม่หายสักทีเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายมันจะกลายเป็นเออ
เคยอ่า
มันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นคล้ายๆเนื้อเยื่อแผลเป็นข้างใน
เอาชิบหาย
รวมด้วยเออ
อืม
ก็คือนูนๆออกมาเหรอครับ
คือ มันก็แบบว่าเหมือนจะนูนๆออกมาแล้วก็แบบมีอักเสบอักเสบบ่อยๆอักเสบบ่อยๆเราเรียกว่าคาลาเซียน
อื
คา
ม
อันนี้มัน
อืม
ลาเซียน
มันเกิดจากอะไรอ่ะ
หืม
มันมันแบบการที่คนจะเป็นบ่อยๆนี่มันมาจากอะไร
คืออย่างที่บอกก็ตอนแรกมันบอกว่ามีการอักเสบในในต่อมในต่อม
ต่อมไขมัน
เอ่อคล้ายๆต่อมไขมันหรืออะไรในที่บริเวณเปลือกตาเนาะเออคือคือ
อืม
เอ่อบางบางครั้งที่แบบว่ามันมันอาจจะมีความผิดปกติของของตัวต่อมไขมันของมันเองที่มันทำให้เอ่อการขับไขมันมันผิดปกติแล้วพอมันมันมันมีไขมันสะสมมากๆเนี่ยพวกนี้มันก็เป็นเป็นอาหารของแบคทีเรียชั้นดีชั้นดี
ก็คือเหมือนเป็นสิว อืม
มันก็ลงไปติดเชื้อเรื่อยๆเรื่อยๆที่บริเวณผิวหนังอื่นๆที่มัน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 ก็อาจจะมีมี เหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นซิสที่ผิวหนัง เป็นซิสไข
อ๋
อืม
มัน
อ
อืม
แต่หลักการเดียวกับคนที่เป็นสิวอักเสบซ้ำๆเลยนะ
อืม
อืมอืมอืม
เพราะว่าจริงๆจริงๆคำถามเนี้ยที่ ตั้งใจให้แบบถามเป็นคุณหมอคะเร็วๆเพราะว่ามีพยาบาลเขาก็สอบถามเหมือนกันว่าเอ๊ะปีหนึ่งอ่ะเขาเป็นปีละสองครั้ง อืมเขาเลยอยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะ
เยอะไหม
ปีละสองครั้งถือว่าเยอะมั้ย
ผมว่าเยอะนะ
เคยมีเพื่อนเราเป็นแบบปีหนึ่ง ประมาณสี่ห้าครั้งอะ
ตากุ้งยิงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เรา เราเคยเป็นถี่กว่านั้นอีก ถ้า ถ้าฟังเหตุผลฟังสาเหตุก็พอจะนึกออกคือพฤติกรรมตอนนั้นนะคือ
ไปแอบดู
ไม่ใช่โว้ย <laughs> ต้อง
ไม่ไม่อาบน้ำป่ะ
ตอนนั้นจะต้องแว้นไปส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาล
อืม
อ๋อ
Family Man แล้วตอน
ไม่ไม่ใส่หมวกกันน็อกแน่นอน
ใส่หมวกกันน็อก
แล้วก็ครูที่โรงเรียนอนุบาลสาวสวย
แต่คือ ดีครับ
เอามาอ่ะอ่ะไงต่อ
แล้วคือระหว่างทางคือเขาสร้าง บี ที เอส ตลอดเส้นไง
อื
อืม
มันก็ต้องแบบผจญ
ม
อืม
ฝุ่นผจญอะไรเงี้ยไปแล้วก็แบบไม่รู้ว่าทำไมก็คิดว่าแบบตัวเองเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไปถามเพื่อนที่เป็นหมอตาเขาบอกตาแกสกปรก อะไรวะ <laughs> ก็เลยหาสาเหตุความสกปรกไม่ได้ถ้าอย่างนี้ก็พอจะนึกออกว่าสมมติฝุ่นมันเข้าตาแล้วเอามือไปขยี้มันอย่างเงี้ยไอเชื้อโรคอาจจะอยู่ที่มือเราอะไรเงี้ยป่ะ
อ่า ไม่ใช่อาจจะอะไรอย่างนั้นนะ
อยู่แน่นอนเพราะว่าคือคือเป็นพวกเชื้ออย่างที่บอกใช่ไหม
เหรอ
Staph aureus ถ้าหากว่าดู Cells at Work เนี่ยก็เป็นตัว เอ่อผู้หญิงที่แบบว่าเป็นเป็นลูกกลมๆสีทองทอง
ครับ
อืม
เป็นพวงองุ่นไหม
เป็นพวงองุ่นไง
อืม
<laughs>
ลักษณะลักษณะของ Staphylococcus ไอ้คำเนี้ยมันมันคือเชื้อกลุ่มที่เป็นกลมๆ
อืม
แล้วก็เป็นพวงองุ่นลักษณะเด่นของมัน
เออ
อืมอ่าสรุปคือคือไอเชื้อพวกนี้มันมันอยู่ตามตามผิวหนังอยู่แล้วไง
เออเออ
เออไม่ว่าจะนั่นยกเว้นหลังยกเว้นหลังจากล้างมือใหม่ๆด้วย
สบู่
ด้วยสบู่และเจ็ดขั้นตอน
อ๋อ
อืมคือคือถ้าแบบว่าล้างล้างแบบลวกๆเนี่ยก็ยังมี เออ
น้ำแบบลวกๆนี่คือคือแสดงว่าถ้าเราเราฟอกสบู่เฉยๆไม่ช่วยอะไร
แล้วก็แบบว่า
อืม
พอสบู่เฉยๆมันจะช่วยบ้างแต่ว่าคือมันก็จะแบบติดอยู่ตามนี้ตามตามตามซอกตามตามลายนิ้วมือที่แบบว่ามัน
ตาม ง่ามนิ้ว
ตาม
มันเอาไม่ออกไม่ได้ถู
อืม อืมอืม
หมายถึงหมึกปั๊มลงรับจำนำมันนะ
ใช่
แล้วอาหารมีส่วนทำให้เป็น ตากุ้งยิงหรือเปลือกตาอักเสบอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยได้ยินว่ามีนะ
อืม
เหมือนคำถามคล้ายๆกับอาหารทำให้เป็นสิวไหม
แต่ว่า แต่ว่าตากุ้งยิงก็มีกุ้งนะ
โอ้ยงั้นเราก็แพ้ดิ
เฮ้อ เฮ้อแต่ว่าเพื่อนเราที่เป็นบ่อยๆอ่ะเขาบอกว่าเหมือนแบบสังเกตว่าถ้าช่วงไหนแบบกิน
ไร้สาระ
อาหารที่มีเนย
อืม
หรือว่านมอะไรเงี้ย
นี่ไง
ไขมันสูง
ก็ในเมื่อมันเป็นมันเป็นเหตุเหตุจากการที่ต่อมไขมันมันอักเสบก็เป็นไปได้ว่าอาจจะอาจจะส่งผลบ้างแต่ว่าคือ
เขาจะเป็น อืม
เอ่อโดยโดยรวมอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้มีเป็นปัจจัยใช่
เป็นปัจจัยมากขนาดนั้น
ถ้าอย่างนั้นคำกลับไปก็คือเหมือนกับว่าที่ที่เราบอกว่ากินของมาแล้วเป็นสิว ก็อาจจะไม่ใช่
ก็บวกลบมันขึ้นมันแล้วแต่คนเว้ย
อืม
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าเหมือนแบบที่ตอนเด็กๆถูกพ่อแม่สอนว่าอย่าเอามือขยี้ตาเนี่ย
คือ ก็ถูกแล้ว
ก็คือถูกแล้ว
ถูกแล้ว <laughs> อันนี้ถูกแล้ว
ถูกต้องเลย
ถูกแล้วเออถูกต้องมันไม่ควรเอาอะไรไปสัมผัส
ก็มัน
ส่วนที่มันบอบบาง
ก็มันเป็นแบบธรรมชาติอะ รู้สึกว่าถ้าเราเคืองก็ต้องขยี้ตา
ยิ่งตอนนี้ยุคโควิดก็ยิ่งไม่ควรขยี้ใหญ่เลยเข้าทางตาเข้าทางจมูกเข้าทาง
อืม
เหมือน
ทุกที่
อืม
แต่จากประ <coughs> จากประสบการณ์ที่เคยเป็นเนี่ยมันก็คือมันรำคาญมากเหมือนกันนะ
เป็นโควิดแล้วเหรอ
ได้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 จังหวะได้จังหวะได้
ไอ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ทันเป็น
จากประสบการณ์ที่เป็นตากุ้งยิงอืม
ลุงเคยเป็นแล้วผ่าไหม
เอ่อ
กรีด
เคยกรีดอยู่หนึ่งครั้ง
ว้าว
กรีดให้คนอื่นหรือโดนกรีด
โดนกรีดนี่
กรีดเองว่า
<laughs> ไม่ไม่จะบ้าแล้วจะกรีดเองไงวะ
เอ้า ก็ไม่รู้เผื่อเป็นข้างนอกไง
ประเด็นก็คือว่ามันมันมันค่อนข้างรำคาญเนาะเวลาเป็นอะไรเงี้ยมันเจ็บ
อ๋อเป็นเพราะว่ามันรำคาญเพราะว่ามันเวลาที่มันอักเสบใช่ไหมมันแบบบวมพอมันบวมเสร็จปุ๊บเนี่ย
มันไปดันตา
มันก็จะไปดันเข้าไปดันตรงตรงบริเวณเอ่อทั้งเยื่อบุตาแล้วก็ตรงกระจกตาด้วยซึ่งตรงนี้มันเป็นบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกค่อนข้างมาก
อืม
เอ่อกระพริบตาทีก็แบบ
อืม
มันเหมือนมีอะไรมันเหมือนมีอะไรจุกๆคาๆอยู่ที่เปลือกตาตลอดเวลา
ใช่ใช่
แล้วก็จะยิ่งเคืองยิ่งอยากเอามือไปนวดมัน
ใช่ใช่แต่ว่าวิธีรักษาก็อย่าเอาไปนวดก็ประคบร้อน
ใช่ใช่
อืม
ไม่ใช่ประคบร้อนประคบประคบอุ่นประคบอุ่น
อืมอืมอืม
แล้วก็เนื่องจากว่าเชื้อนี้มันเกิดจากเอเอการติดเชื้อมันเกิดจากพวก Staph Staph aureus Staphylococcus aureus ซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะ sens ต่อยาที่
ไวไวไว
ไว
อืมไวตัวยา
sensitive มักจะไวต่อยาที่ที่ ค่อนข้าง basic ก็ชื่อ dicloxacillin
อืม
ซึ่งเป็นยาที่แบบว่า basic มากเขาก็จ่ายให้ จ่ายจ่ายให้อยู่แล้วเวลาที่ที่มีมีอาการพวกเนี้ย คือให้กินด้วยแล้วก็ยาแก้ปวดประคบอุ่น
อืม
แต่จริงๆจากประสบการณ์ของตัวเองอะครั้งที่เป็นครั้งละครั้งหลังอะคือคือครั้งที่เป็นครั้งแรกอะก็คือมันก็
เป็นอะไรกันด้วย
ก็พยายามทำทุกอย่างแหละแล้วมันก็ไม่หายทั้งที่สุดก็ต้องกรีด
อืม
แต่ว่าครั้งหลังเนี่ยก็คือพอแบบรู้สึกเคืองตาที่มันเป็นเคืองตาสักพัก คือเคืองตามันจะมีหลายแบบนะเวลาเราเป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยมันจะคันๆเคืองๆอะไรเงี้ยซึ่งแป๊บเดียวมันก็หายอะไรเงี้ยชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นไอ้แบบเนี้ยคือมันเป็นเกินชั่วโมงอ่ะคือมันเป็นเป็นครึ่งวันแล้วมันยังไม่หายอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยก็รู้ตัวเลยว่า เออหาอะไรมาประคบเราอุ่นก่อนอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะค่อยๆ
ดีขึ้น
ดีขึ้นอะไรเงี้ย คิดว่าส่วนหนึ่งน่าจะมีผลกับ การที่รีบประคบอุ่นด้วยอืม
อืม
หมายถึงว่าถ้าแบบ
อืม
ยังรู้สึกเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบมันก็คงลามไปเรื่อยๆประมาณนั้น
แต่ย้ำนะว่าประคบอุ่น อย่าร้อน
อืม
ประคบร้อนก็พอง
อืม
การอักเสบจะไม่ดีขึ้นด้วย
ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ
อืม
ตาบอด
อืม
เออแต่ว่าตอนกรีดเสร็จเราก็คือต้องปิดตาข้างหนึ่งแล้วกลับบ้านอะ
<laughs> ก็ถูกต้อง
ถ้าไปสองข้างจะกลับไม่ได้
ทำให้ ทำให้รู้ <laughs> ไม่สิ่งที่จะบอกก็คือว่าเหมือนแบบก่อนหน้านี้เราไม่รู้มาก่อนว่าเราเป็นคนกลัวการตาบอดเว้ยแบบกลัวการแบบ
อืม
disability อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ๊ะทุกคนก็น่าจะกลัวเนาะ
ไม่แต่มันมันไม่ได้แบบ
ไม่ได้กลัวจน panic ไหม
มันไม่ใช่ panic อะคือมัน
ยังยังไม่ถึง
คือก็รู้ว่าเรา
คิดมากคือแบบรู้สึกคิดมากกว่าปกติคิด
แบบเข้าใจความรู้สึกนี้แล้วอะว่า
วนไปวนมา
อืม
ถ้าเราแบบมองไม่เห็นเนี่ย
อ๋อ
มีเอมพัตตี
เอออะไรอย่างนั้น
อืมแอ
เฮ้ยทำไมลุงรู้จักได้คำนี้
อ่ะ
ปกติลุงไม่มีไม่เหรอ
เออ
เดี๋ยวเหอะ
คือเคยเคยไปนิทรรศการที่แบบคนตาบอดพาไปเดินในห้องมืดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เสียดายมากเลยที่เราปิดไปแล้ว
เออก็เข้าใจนะแต่ว่ามันมันไม่ได้แบบ
ไม่ได้ get idea ขนาดนั้น
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเกิดว่าตอน แบบ เป็นตากุ้งยิงก่อนแล้วก็ไปนิทรรศการอันนั้นอาจจะยิ่งแบบเข้าใจมากขึ้นเออ
อินมากขึ้น อ่ะสำหรับตากล้องยิงเองก็
น่าจะจบเท่านี้
จะเป็นเรื่องสั้นๆที่อาจจะเจอได้
แต่หมอก็ก็ก็คือไม่ว่ายังก็ตามก็ต้องไปหาหมอ
ต้องต้องถ้าถ้าอืมถ้ามันไม่ยุบเลยเนอะ
เพราะว่ามันถ้าเกิด ประคบประคบร้อน
คือถ้ามันขึ้นเป็นตุ่มขนาดเป็นตุ่มหนองแล้วเนี่ยก็ควรจะไปหาครับก็คิดว่าน่าจะต้องกินยาด้วย
ก็คงต้องให้ยาอืม
อ่า
เรื่องยาไม่ต้องเอานะ อืม
ซึ่งก็คือทำอะไรเองไม่ได้ก็ไปหาหมอตาเถอะนะ
ข้ามไปเลย
อาจจะไม่ต้องหมอตาก็ได้หมอ
เดี๋ยวไปหา อีเอ็นที
หมอจีพี
หมอหมอทั่วไปก็น่าจะนับน่าจะพอได้จบแค่นี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
ก็ได้ครับอืม
บ๊ายบาย
<laughs> ทำไมต้องมีมิตรรักแฟนเพลง
สามโคกเรดิโอ